หลายคนยังไม่เข้าใจเลยนะคะว่าบ้านเสือคืออะไรแล้วก็บ้านมังกรคืออะไร
ทำไมผู้ชายถึงเป็นมังกร
ค่ะ
ทำไมผู้หญิงถึงเป็นเสือ
อืม
เราก็เอามาโยงถึงตัวบ้าน
เออ
ว่าบ้านไหนถ้าเป็นบ้านมังกร
คืออะไรอ่ะ
บ้านมังกรคือผู้บ้านหลังนี้มีผู้ชายเป็นผู้นำ
ค่ะ
ผู้ชายมีอำนาจ ผู้ชายสามารถตัดสินใจได้
ฮะ
กับบ้านเสือ ผู้หญิงมีอำนาจ
ผู้หญิง มีอำนาจ
ผู้หญิงมีอำนาจตัดสินใจ คนเราสังเกตไหมไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม
อืม ค่ะ
จะไปที่ไหนก็ตาม เราจะไปดูว่าเฮ้ยเราบ้านหลังนี้ เราจะติดต่อจะคุยกับผู้ชายหรือผู้หญิงดี เราดูจากตัวบ้านเรารู้เลย
อืม อืม
พอคุยกับผู้ชายจบเสร็จปุ๊บพอบ้านหลังนี้เป็นบ้านเสือคุยกับผู้ชายไปสุดท้ายผู้ชายจะบอกคำเดียวว่าเดี๋ยวรอเมียผมมาก่อน
<laughs> เราภรรยามาตัดสินใจให้อ่าแปลว่าบ้านนี้ผู้หญิงเป็นผู้นำ
อืม แล้ว แล้วมันก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงว่าระหว่างว่าในแปลนบ้านจะบอกว่าบ้านหลังนี้โอเคผู้ชายมีหน้ามีตาทางสังคมข้างนอกโอ้ใหญ่โตมโหฬารเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่กลับบ้านมาเป็นหนูตัวเล็กนิดเดียวเพราะภายในบ้านเป็นเสือภายนอกเป็นมังกร
อืม อืมอืม
เข้าใจไหมครับภายนอกเป็นมังกรภายในเป็นเสือกลายเป็นยังไงเดี๋ยวผมวาดให้ดู
ค่ะ เออ ค่ะอ่าทุกคนคงอยากรู้แล้วว่าดูยังไงบ้านไหนเสือบ้านไหนมังกร
อันนี้คือภายนอกเป็นมังกรภายในเป็นเสือนะลักษณะ
ภายนอกเป็นผู้ชาย
ลักษณะเป็นแบบนี้
แข็งแรงภายในเนี่ยเป็นผู้หญิงคุมถูกไหมคะ
ลักษณะเป็นแบบนี้นี่
อ่ามาดูกันพร้อมกันเลย
นี่คือพื้นที่บ้านทั้งหมด
ค่ะ
นะครับนี่คือพื้นที่บ้าน อันนี้คือประตูรั้ว เห็นไหมครับประตูรั้วอยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ
พอประตูรั้วอยู่ตรงนี้ ถ้าเราดูจากภายนอกก็แสดงว่า ประตูรั้วอยู่ฝั่งซ้ายเพราะอะไรเพราะตัวบ้านอยู่นี่
อืม แล้วประตูรั้วอยู่ซ้ายความหมายคืออะไรคะ
ประตูรั้วอยู่ซ้ายคือประตูรั้วมังกรไง
อืม
ผู้ชายอยู่ข้างนอกใหญ่โตคุยนู่นนี่นั่นสัพเพเหระได้หมดเลยแต่
อยู่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมาดูเข้ามาในตัวบ้านสมมติประตูอยู่ตรงนี้ ช่องทางเดินกั้นอยู่ตรงนี้ เนี่ยช่องหนึ่งร้อยเจ็ดเซนตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
อยู่ฝั่งขวา
ค่ะ
ทุกคนฟังดีๆนะทำความเข้าใจให้ดีๆ
เออ
ตัวฮวงจุ้ย
ค่ะ
ก็คือ ทุกที่ทุกทางที่มีแสงแดดลงได้
อืม ค่ะ
ฝนตกได้อะไรได้เราจะมอง
คือข้างนอก
เราจะมองอย่างนี้
ค่ะ
เราจะมองหันหน้าเดี๋ยวนะ นี่คือฮวงจุ้ยเราจะมองหันหน้าออก
ฮวงจุ้ย
นี่คือฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยนี่คือภายนอกนะคะที่มีโดนแดดโดนฝน
ถูกต้อง ถูกต้องเห็นไหม
เห็นฟ้าเห็นอากาศ
เราจะหันหน้าออกทางนี้ เราจะเห็นว่าตัวประตูตัวนี้อยู่ซ้ายมือ
อืม อยู่ซ้ายมือเป็น
เป็นมังกร
มังกร
ถูกต้อง
อืม
แต่
แต่พอ
พอตัวตีลี่แล้วอ่าอาจารย์เปลี่ยน
ตีลี่เข้าในบ้านปุ๊บ
อาจารย์เปลี่ยนเป็นปากกาสีน้ำเงินให้
มีหลังคา
พอ พอพอตัวนี้เป็นหลังคาปกคลุมและไม่มีแสงแดดเข้ามาไม่ได้ไม่มีน้ำเข้ามาไม่ได้ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวที่ไม่เป็นธรรมชาติแล้วอันนี้เขาเรียกว่าตัวตีลี่
อืม ค่ะ อืม
ตีลี่คุณจะเห็นว่าอ้าวอาจารย์นี่ก็อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันนี่เออทำไมทำไมอันนี้เป็น
เอามันก็ซ้ายเหมือนกันอ่ะเออ ทำไมไม่เป็นมังกรอ่ะ
ทำไมอันนี้ไม่เป็นมังกรทำไมอันนี้เป็นเสือ
เออทำไมเป็นเสืออ่ะ
ผิดครับ
อืม
ตัวตีลี่ต้องมองเข้าก็คือหันหน้าทางนี้
อ๋อ อ่ะ
เห็นไหม
ทุกคนทำความเข้าใจพร้อมๆกันนะคะบางคนสับสน
อันนี้คือ อันนี้คือตัวตี่ลี่เห็นไหมตัวตี่ลี่พอหันหน้าเข้าปุ๊บกลายเป็นตรงนี้
อืม
อยู่ขวามือ
อืม เป็นเสือเลย
เป็นเสือ
จากที่ควรจะเป็นมังกรเหมือนด้านนอกไม่ใช่ตี่ลี่กลับกันนะคะให้มองเข้าบ้านพอ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ซ้ายเนี่ยคือเสือขวาคือมังกร
ถูกต้อง ใช่พอต้องมองกลับทิศแล้วมองกลับเข้าหน้าบ้านแล้ว
พอมองเข้า อ่าพอมองเข้าช่องทางเดินเนี่ยอยู่ขวามือ
ถูกต้องอันนี้อยู่ขวาอันนี้เป็นตรงนี้เป็นเสือแล้ว
ก็เลยเป็นมัง
เนี่ยตรงนี้เป็นเสือแล้ว
นะ
เราหันหน้าเข้าไงพอเราหันหน้าเข้าตรง
หน้าข้อขวาเป็น
ขวาเป็นเสือไง
อ๋อเป็นเสืออ่ะหนูพูดผิดหนูพูดผิดอ่า
เออหันหน้าเข้าขวาเป็นเสือแล้ว
ขวาเป็นเสือซ้ายเป็นมังกร
ใช่เนี่ยถ้าเปิดฝั่งนี้เป็นมังกร
อ่า ค่ะ
เพราะว่าเราต้องเอาหันหน้าเข้ากับหันหน้าออกนี่อาจารย์ทำลูกศรให้คุณมองชัดเจนเลย
อืมค่ะ
อันนี้หันหน้าเข้า
อืมหันหน้าเข้าซ้ายเป็นมังกรขวาเป็นเสือ
อันนี้หันหน้าออก ถูกต้องเราอิงอย่างเดียวคือซ้ายเป็นมังกรขวาเป็นเสือแต่เราอิงจากการหันหน้าออกกับหันหน้าเข้าคุณดูภาพนี้ให้ดีๆจะทำความเข้าใจได้ชัดเจนมาก
อ่า ค่ะ อืม <laughs> เออ เออใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะคะส่งคำถามได้นะคะ
ไปดู YouTube ย้อนหลังเอาคุณดูให้ดีๆบ้านลักษณะนี้คืออะไร
อืม
บ้านลักษณะนี้คือผู้ชาย
ค่ะ
มีอำนาจข้างนอกมากมายใหญ่โต
อืมอาจจะเป็นผู้นำเป็นเจ้าของกิจการมีคุมลูกน้อง
ถูกต้องเป็นเจ้าของบริษัทนู่นนี่นั่นแต่กลับเข้ามาในบ้านแล้วทุกอย่างตามใจภรรยาหมด
อืม ภรรยาตัดสินใจ
ภรรยาตัดสินใจหมดหรือคุณอาจจะทำงานอยู่ข้างนอกแต่สุดท้ายคุณอาจจะไปแอบโทรศัพท์เมียจ๋าเอายังไงดีจ๊ะ
อืม ค่ะ <laughs> เออ
อาจจะเป็นแบบนี้
แต่ก็ดูน่ารักดีนะคะอาจารย์
จริงๆแล้วก็คือ
ดีไหมอ่ะ
ผู้ชายอ่ะให้ผู้หญิงให้คำปรึกษาได้แต่ไม่ใช่ผู้หญิงตัดสินใจ เพราะว่าการตัดสินใจของผู้หญิงกับผู้ชายต่างกัน
อืม อืม
ผู้หญิงจะบ้าบิ่นทะลุทะลวงแต่ผมผู้หญิงก็จะไปเป็นแนวอ่อนน้อมนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ซอฟหน่อยไหมพี่อะไรอย่างนี้
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่านอกบ้านก็เป็นมังกรในบ้านก็เป็นมังกรผู้ชายนี่จะไม่ยิ่งแบบว่ามีอำนาจมากเลยเหรอคะอาจารย์
ถูกต้อง เพราะในตำราจีนเขาให้ผู้ชายเป็นผู้นำและผู้หญิงเป็นคนตามไม่งั้นในตำราจีนสมัยก่อนจะให้ผู้ชายออกไปทำงานและผู้หญิงอยู่บ้านเลี้ยงลูกทำไม
อ่ะแต่พูดถึงสังคมปัจจุบันก็ต้องบอกว่าผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยเป็น working woman นะอาจารย์
และสมัยนี้ผู้หญิงได้แต่งงานไหมล่ะ
แต่งงาน
ฮะ
น้อยลง
ถูกไหม
<laughs> แต่งงานน้อยลง
ถูกไหมทุกวันนี้ผู้หญิงแต่งงานน้อยลงเพราะผู้หญิงเก่งขึ้นผู้ชายไม่เอา
ใช่ อืม